อยากมีรายได้ปันผลแบบปลอดภัยในปี สองพันยี่สิบห้า และต่อไปในอนาคตใช่ไหมครับ ลองพิจารณาหุ้น ห้า ตัวนี้ที่ให้ปันผลสูงเป็นพิเศษ บริษัทเก่าแก่ที่ทำธุรกิจกับผู้บริโภคโดยตรง มักจะเป็นการลงทุนที่มั่นคง หุ้นเหล่านี้ไม่ใช่หุ้นเติบโตแรง แต่ให้ปันผลสูงและมีความมั่นคง และยังมีแนวโน้มเพิ่มปันผลต่อเนื่องได้อีกด้วย การอยากให้เงินลงทุนของคุณสร้างรายได้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้เป็นเรื่องปกติครับ แต่ระวังไว้ให้ดี เพราะหุ้นที่ให้ปันผลสูงมากเกินไป มักจะเป็นสัญญาณเตือนความเสี่ยงสูง ซึ่งอาจทำให้คุณขาดทุนหนัก ถ้าธุรกิจไม่ work แต่ไม่ใช่หุ้นทุกตัวที่ให้ปันผลสูง จะอันตรายเสมอไป บางบริษัทมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่ง และมีปันผลที่จ่ายได้อย่างมั่นคงทุกปี และนี่คือ ห้า หุ้นที่ให้ผลตอบแทนจากเงินปันผล อย่างน้อย สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซื้อแล้วนอนหลับฝันดี แถมรอรับเช็คเงินปันผลอย่างสบายใจในปี สองพันยี่สิบห้า และต่อไป หนึ่ง Realty Income หรือหุ้น O Dividend Yield อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Realty Income เป็นบริษัท REIT ที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะร้านค้าปลีกแบบเช่ารายเดียว มีทรัพย์สินกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง ทั้งในสหรัฐและยุโรป สิ่งที่นักลงทุนชอบ จ่ายปันผลทุกเดือน เพิ่มปันผลต่อเนื่องมาแล้ว หนึ่งร้อยสิบ ไตรมาสติดต่อกัน ปันผลแบบเสียภาษีเท่ารายได้ทั่วไปในสหรัฐ ถ้าคุณอยากให้หุ้นช่วยจ่ายบิลรายเดือน หรืออยากลงทุนปันผล แล้วเอาไปทบต้นในระยะยาว Realty Income ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม สอง British American Tobacco หรือหุ้น บี ที ไอ Dividend Yield ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมยาสูบขึ้นชื่อเรื่องปันผลสูง และ บี ที ไอ คือหนึ่งในผู้นำระดับโลก โดยมีทั้งบุหรี่ทั่วไป ผลิตภัณฑ์ไร้ควัน เช่น วีโล ถุงนิโคติน บุหรี่ไฟฟ้า อุปกรณ์ทำความร้อนแทนการเผาไหม้ จุดเด่น ปันผลที่จ่ายได้สบาย เพราะใช้กำไรเพียง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคาดการณ์ปี สองพันยี่สิบห้า บริษัทกำลังปรับตัวไปยังผลิตภัณฑ์ทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าบุหรี่แบบเดิม ถ้าแผนปรับตัวไปสู่ไร้ควันสำเร็จ ปันผลก้อนนี้จะยังคงมั่นคงไปอีกนาน สาม Best Buy หรือหุ้น บี บี วาย Dividend Yield ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แม้ค้าปลีกจะมีการแข่งขันสูงมาก แต่ Best Buy ยังยืนระยะได้ในฐานะร้านขายสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เฉพาะทาง ความเสี่ยงขึ้นกับกำลังซื้อของผู้บริโภค สินค้าไม่จำเป็น สินค้าส่วนใหญ่ต้องนำเข้า อาจเจอผลกระทบจากภาษีศุลกากร จุดแข็ง จ่ายปันผลเพิ่มต่อเนื่องมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ปี จ่ายปันผลแค่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกำไรคาดการณ์ปี สองพัน ยี่สิบห้า คาดว่าจะเติบโตระดับกลางตัวเดียว ซึ่งพอจะชนะเงินเฟ้อได้ สี่ Verizon Communication หรือหุ้น วี แซด Dividend Yield หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ Verizon คือบริษัทโทรคมนาคมไร้สายรายใหญ่ที่สุดในสหรัฐ มีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านราย ความมั่นคง คนจ่ายบิลมือถือเหมือนจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ถือว่าแทบจะเป็นธุรกิจสาธารณูปโภค ปันผลเพิ่มต่อเนื่องมา ยี่สิบเอ็ด ปี ใช้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรคาดการณ์ปี สองพันยี่สิบห้า คนใช้ข้อมูลอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ธุรกิจจะเติบโตช้า แต่จุดเริ่มต้นที่ให้ผลตอบแทน หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็นับว่าน่าสนใจมาก ห้า The Campbell Company หรือหุ้น ซี พี บี Dividend Yield สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รู้จักกันจากซุปแคมเบล แต่ตอนนี้บริษัทมีสินค้าหลากหลายแบรนด์ เช่น Laos Pico Goldfish วี แปด Milano สินค้าเหล่านี้ขายดีในร้านของชำทั่วไป เป็นธุรกิจที่กันเศรษฐกิจตกต่ำได้ดี ข้อควรระวัง บริษัทเคยหยุดเพิ่มปันผล และเพิ่มหนี้สินในการรีแบรนด์ธุรกิจ จุดที่ดี จ่ายปันผลแค่ครึ่งหนึ่งของกำไรปี สองพันยี่สิบห้า ผู้บริหารคาดหวังว่ากำไรจะเติบโตเลขหลักเดียวสูงๆ มีแนวโน้มใช้กำไรค่อยๆลดหนี้ และคงปันผลไปได้อีก ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเทพลงทุนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ